คุณเชื่อไหมครับว่า วันหนึ่ง มะเร็งที่ฆ่าชีวิตคนทั่วโลกปีละเกือบ สิบ ล้านคน อาจจะพ่ายแพ้ให้กับใบไม้เพียงใบเดียว และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เทคโนโลยีที่คนทั้งโลกกำลังจับตามองอยู่นี้ ไม่ได้มาจากซิลิคอนวัลเลย์หรือบริษัทยาข้ามชาติยักษ์ใหญ่ แต่มันเกิดขึ้นจากสมองและสองมือของคนไทยในรั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ สื่อนอกถึงกับให้ฉายาว่านี่คือการปฏิวัติสีเขียวแห่งวงการแพทย์ เพราะนี่ไม่ใช่แค่วัคซีนธรรมดา แต่มันคือวัคซีนรักษามะเร็งราคาถูก ที่จะเปลี่ยนโลกใบนี้ไปตลอดกาล วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันครับว่า คนไทยทำได้อย่างไร ทำไมต้องใช้ใบยาสูบ และที่สำคัญที่สุดคือ ความหวังนี้จะกลายเป็นจริงเมื่อไหร่ ไปหาคำตอบพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปดูความล้ำของเทคโนโลยี เราต้องมาดูความจริงอันน่าเจ็บปวดของการรักษามะเร็งในปัจจุบันกันก่อนครับ ทุกวันนี้มะเร็งคือสาเหตุการตายอันดับต้นๆของโลก และการรักษาก็แพงมหาศาล ยาที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นยาพุ่งเป้า หรือภูมิคุ้มกันบำบัด ส่วนใหญ่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ ราคาเข็มละหลายแสนบาท บางคอร์สต้องจ่ายกันเป็นล้านล้านบาท จนมีคำกล่าวว่ามะเร็งไม่ได้ฆ่าแค่คนไข้ แต่ฆ่าทั้งครอบครัว เพราะค่ารักษาที่สูงลิ่ว นอกจากราคาที่แพงแล้ว กระบวนการผลิตยาเหล่านี้ก็ยากลำบากมากครับ ปกติเราต้องใช้สัตว์ทดลอง หรือใช้ถังปฏิกรณ์ชีวภาพขนาดใหญ่ ที่ต้องควบคุมอุณหภูมิและความดันอย่างแม่นยำ ซึ่งใช้ต้นทุนมหาศาล และใช้เวลานานมากในการผลิตแต่ละครั้ง ทำให้นักวิจัยทั่วโลกพยายามหาทางออกใหม่ๆ และนี่เองคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมวิจัยไทยจากใบยาไฟโตฟาร์ม เริ่มคิดนอกกรอบครับ พวกเขาตั้งโจทย์ว่าจะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราเปลี่ยนพืชให้กลายเป็นโรงงานผลิตยาที่เดินเครื่องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่ต้องใช้เครื่องจักรราคาแพง มาถึงจุดที่ทุกคนสงสัยครับ ทำไมต้องเป็นใบยาสูบ แล้วมันคือใบยาชนิดเดียวกับที่ใช้ทำบุหรี่ในไทยหรือเปล่า คำตอบคือไม่ใช่ครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ให้ชัดเจนเพื่อข้อมูลที่ถูกต้อง ยาสูบที่ใช้คือสายพันธุ์นิโคเทียนาเบนทาเมียนา ซึ่งมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมจากประเทศออสเตรเลียครับ พืชชนิดนี้ไม่ใช่พืชเศรษฐกิจที่เอามาสูบกัน แต่มันคือพืชในห้องแลบที่วิศวกรชีวภาพทั่วโลกหลงรัก ทำไมต้องเป็นสายพันธุ์ออสเตรเลียตัวนี้ เหตุผลคือมันมีระบบภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอมากครับ ในโลกของธรรมชาติมันอาจจะดูขี้โรค แต่ในโลกของการผลิตยา นี่คือแม่พิมพ์ที่สมบูรณ์แบบ เพราะเมื่อระบบภูมิคุ้มกันมันต่ำ เราจึงสามารถฉีดรหัสพันธุกรรม หรือคำสั่งชุดโปรตีนเข้าไปในเซลล์ของมันได้ง่ายมาก และพืชตัวนี้จะไม่ต่อต้าน แต่มันจะทำตามคำสั่งนั้นอย่างเคร่งครัด มันจะดึงสารอาหารจากดินและแสงแดด มาสร้างเป็นโปรตีนยาที่เราต้องการสะสมไว้ในใบของมันแทน พูดง่ายๆ คือนักวิจัยไทยค้นพบวิธีใช้ธรรมชาติผลิตนวัตกรรมครับ แทนที่จะใช้เครื่องจักรผลิตโปรตีน เราใช้ใบไม้สีเขียวๆนี่แหละเป็นโรงงาน ซึ่งทั้งประหยัดกว่า เร็วกว่า และสะอาดกว่าหลายเท่าตัวเลยทีเดียว กระบวนการนี้เรียกว่า Molecular Farming ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ลดระยะเวลาการผลิตยาจากหลักเดือนหรือหลักปี ให้เหลือเพียงไม่กี่สัปดาห์เท่านั้น ทีนี้มาถึงความล้ำที่สื่อนอกอึ้งที่สุดครับ คือตัววัคซีนรักษามะเร็งเอง วัคซีนตัวนี้ไม่ได้ฉีดเพื่อป้องกันเหมือนวัคซีนโควิดที่เราเคยฉีดกันนะครับ แต่มันคือวัคซีนบำบัดสำหรับคนที่เป็นมะเร็งแล้วเท่านั้น กระบวนการทำงานมันน่าอัศจรรย์มากครับ เมื่อมีผู้ป่วยมะเร็ง ทีมหมอจะนำชิ้นเนื้อส่วนที่เป็นมะเร็งจริงๆ ของคนไข้คนนั้น มาวิเคราะห์เพื่อหาจุดเด่น หรือโปรตีนที่เป็นเอกลักษณ์ของเซลล์มะเร็งนั้นๆ จากนั้นนักวิจัยจะนำรหัสนั้นมาออกแบบเป็นชุดคำสั่ง ส่งต่อไปให้เจ้าใบยาสูบผลิตโปรตีนออกมา เมื่อได้โปรตีนนั้นมาแล้ว เราก็จะฉีดกลับเข้าไปในตัวคนไข้คนเดิม หน้าที่ของวัคซีนตัวนี้คือประกาศจับครับ มันจะไปสอนให้เม็ดเลือดขาว หรือหน่วยรบพิเศษในร่างกายเราที่เรียกว่า T-เซลล์ได้เห็นว่าหน้าตาของศัตรูในร่างกายเราเป็นแบบนี้นะ เมื่อระบบภูมิคุ้มกันรู้จักหน้าตาของมะเร็งแล้ว มันจะเริ่มสร้างกองทัพออกล่าเซลล์มะเร็งทั่วร่างกายอย่างแม่นยำ โดยที่ไม่ไปยุ่งกับเซลล์ปกติเลยแม้แต่นิดเดียว ซึ่งต่างจากการทำคีโมแบบเดิมที่ทำลายทุกอย่างพินาศไปหมด นี่คือเหตุผลที่สื่ออย่าง CNBC และ Bloomberg ยอมรับว่านี่คือจุดเปลี่ยนโลกของจริงครับ นอกจากเรื่องของมะเร็งแล้ว เทคโนโลยีใบยาสูบของไทยนี้ ยังสามารถนำไปต่อยอดผลิตยาและวัคซีนอื่น ๆ ได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนป้องกันโรคอุบัติใหม่ หรือแม้แต่ยาถอนพิษสุนัขบ้า ซึ่งทั้งหมดนี้จะถูกผลิตภายใต้มาตรฐานโลกในโรงงานที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยเอง นั่นหมายความว่าในอนาคต ความมั่นคงทางยาของคนไทย จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับจมูกคนอื่นอีกต่อไป ปัจจุบันนี้วัคซีนรักษามะเร็งจากใบยาสูบฝีมือคนไทยกำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบในมนุษย์ครับ ซึ่งนี่คือด่านสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ผลการทดสอบเบื้องต้นออกมาเป็นที่น่าพอใจมาก และทีมวิจัยตั้งเป้าไว้ว่า ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผน เราจะมีโรงงานผลิตยาจากพืชที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนตั้งอยู่ในประเทศไทย สิ่งนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไทยไปเลยครับ เราจะไม่ต้องกราบอ้อนวอนขอยาแพงๆจากต่างชาติอีกต่อไป พ่อแม่พี่น้องของเราจะมีโอกาสรักษามะเร็งได้ในราคาที่จับต้องได้ และประเทศไทยจะเปลี่ยนสถานะจากผู้นำเข้ายา กลายเป็นผู้ส่งออกเทคโนโลยีชีวภาพที่ช่วยชีวิตคนได้ทั้งโลก ความภาคภูมิใจนี้มันยิ่งใหญ่กว่าแค่การมีเทคโนโลยีครับ แต่มันคือการพิสูจน์ว่าสมองของคนไทยก็สามารถสร้างปาฏิหาริย์ให้มนุษยชาติได้เหมือนกัน จากใบไม้สีเขียวเล็กๆ ที่ดูไม่มีค่า สู่ความหวังครั้งใหม่ของคนทั้งโลก นี่คือเครื่องยืนยันครับว่า ความเก่งของคนไทยไม่เคยแพ้ชาติใดในโลกจริงๆ ถ้าคุณชื่นชอบและภูมิใจในผลงานของนักวิจัยไทย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้โลกรู้ และคอมเมนต์ให้กำลังใจทีมงานใบยาไฟโตฟาร์มกันเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวที่ทำให้คนไทยต้องภูมิใจในตัวเอง สวัสดีครับ